ไม่ค่อยได้เล่นหรอก สวัสดีค่ะแมวอ้วนคุณแมวอ้วน
โอเคไปเลย
มา เราก่อน ผมว่าจะไปเล่นเก้าสิบเก้าคืน อ้าวทำไมสะเก็ดมันไม่ติด
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โดดเลยไหมพี่
โดดเลยครับโดดเลย
แป๊บนึงขอดูก่อน โดดเลยไหมพี่นัท
โดดเลยครับผมโดดเลย สวัสดีครับพี่จีไม่พอสวัสดีครับ
หนูไม่ค่อยได้ยินเสียงเพลง เสียงพี่นัทพูดอะเพราะ เสียงเกมมันดังเกิน ต้องใช้ เสียงพูดกับ มีชิบชิบ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา ได้ปืนแล้ว
แบบไหนฮะแบบไหน แบบไหนต้องถือใจพวกเจ้า เอ้า เอ้า เสียงสะท้อน พี่นาเสียงมันสะท้อนกลับ
เสียงใครสะท้อนอ่ะ
นี่ก็คือหนู
เสียงใครอ่ะ
เฉย
ผมไม่ได้ยินอ่ะ เสียงใครสะท้อนอ่ะ
พี่ก็ให้บอทมันได้ ไอ้นี่มั้ง เก็บคงเก็บของ
สวัสดีครับพี่มิกกี้พี่มิกกี้เล่นไหม
สวัสดีค่ะ
เล่นไหมพี่มิกกี้
ใครเข้ามาดูพี่นัทกด
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
กดติดตามให้หนูด้วย
พี่หก
ให้
เล่น
แปด
พี่นัท
เล่น
มิก
ด้วยนะ
โอเค
กี้ไงใจอ่ะใครล่ะ พูดเล่นน
โอเคแป๊บนึง
พบศัตรูแล้ว
แป๊บนึงนะ
ถ้าไม่กดติดตามให้พี่นัท หนูเล่น
พูดก็คุณงงว่า
หนูให้เล่นหมด
<laughs> ง่วงจัดเลย
ไปตรงนั้น
มีหนึ่งตัวตรงนี้มีหนึ่งตัว
พี่นัทเขาก็ให้เล่นหมดแล้วนะคะ แค่หนูอยากให้ติดตามพี่นัทแค่นั้น
มีสองตัว
เฉยๆ
มันอยู่นี่ทุกคน
พี่เคยเห็นบอทหิวของไหม
อุ้ย ทุกคนเห็นอะไรป้าเมื่อกี้
บอท
บอทเหรอ
เต็มเต็ม
มีตัวข้างหลังหนึ่งตัว
ทำไมมันยิงยากจังวะ
เฮ้ยมันวิ่งลงไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนอ่ะ
มันวิ่งเร็วมากเลยทุกคน
อุ้ย ไม่ให้กูยิงสักทีเถอะ กูยิง หลายหนแล้ว
มันหายไปแล้วทุกคนมันหายไปไหนวะ
แล้วมันยิงมาจากไหนอีก อืม
Triple kill.
เกิดแต่กับหนม
Quadra kill.
หมดยังหมดยัง หมดแล้วเหรอ เฮ้ยหมดแล้วมาอีกแล้วตัวนึง
ไหนอาการมันเป็นยังไง ยิงอยู่ได้
ไหนมันยิงกันตรงไหน
อืม อาการมันเป็นยังไง ยิงอยู่ได้คนจะพันยาว
Dominating.
ข้างหน้ามีสองข้างหน้ามีสอง
และในเฟซคือจะขยัน
Team Wipeout.
มันวิ่งหนีไปหนึ่ง
จะขยันไม่ได้หรอกขนาดนั้นเลยเหรอ
มันวิ่งหนีไปไหนทุกคน เอ๊ะ
พี่นะหนูว่าจะวาดรูปขายอะ
อ่าฮะ
ในติ๊กต็อกนี่แหละพี่ลองไปหาดูดิ
เคยเห็นอยู่พี่เคยเห็นอยู่ เคยเห็นอยู่นะวาดรูป
หนู ไปหาเพื่อนเพิ่มเพื่อนคนในกลุ่มของตกแต่งมา
เอ๊ะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
มันหายไปไหนทุกคน
ไม่รู้อะไปด้วยรอด้วย
เมื่อกี้มันก็ยิงอยู่กับผมนะมันก็หายไป
ทำไมมันสะท้อนอ่ะ
ไม่รู้ครับผม เฮ้ยเจอแล้ว ไหนวะ เมื่อกี้ยิงกันอยู่แท้ๆ
Rampage.
ยิงกันอยู่แท้ๆแล้วมันก็หายไป ไปทุกคนเฮ้ยมีอีกเหรอ ทำไมขึ้นจุดแดง
กำลังยึดคลังแสง
ๆทำไมขึ้นจุดแดงๆมีจริงด้วยนะยิงกับเพื่อนเดี๋ยว
ไปตรงนั้น
อ้าวไม่มีดูที่ดูวงเหรอ ไม่มีที่ดูวงเฉยเลยทุกคน ที่ดูวงไม่มี รอแป๊บนึงนะพี่อุ้ยผมโดนแล้วข้างหลัง พี่มิกพี่มิกรอแป๊บนึง
Killing spree.
จบแล้วพี่มิกใกล้จบแล้วเหลือยี่สิบตัวแล้วพี่มิก คนน่าจะอยู่ทางนี้นะ
มาแล้วไปเข้าห้องน้ำมา
น่าจะอยู่ทางนี้ เฮ้ย โอ้ยคน ง่วงมากเลยวันนี้
เป็นไร
วันนี้ง่วงจัดเลย
ง่วงนอนเหรอ
ใช่ ง่วงมากวันนี้ง่วงมาก
พี่นอนไม่เต็มเหรอ
ยังไม่ได้นอนอะดิ
อ้าว ทำไมไม่นอน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ยังไม่ได้ว่าจะนอนแต่ไม่ได้นอน ว่าจะนอนแต่ก็ยังไม่ได้นอนนะ
ไปตรงนั้น
ทำไมอ่ะ
เล่นเกมอยู่
อืม ไม่แล้วกลางคืนที่ไม่นอนเหรอ
มันคืนนอนแล้ว นอนก็
อือฮึ
นอนกลางวันยังไม่ได้นอนนะ
เมื่อคืนหนูไม่นอนดึก เป็นบุญตามากเลยล่ะที่เห็นหนู
เจอแล้ว
ไม่นอนดึกอ่ะ
โอ้ เจอแล้ว
เพราะว่าปกติ ถ้าหนูนอนไม่หลับหนูก็ไม่นอนเลย
อืม
นอนอีกทีนู่นบ่ายสองบ่ายสาม
เฮ้ย
แล้วก็ตื่นมาตอนเอิม
มันตายหมดเลยเอาเอามันตายหมดเลยมันไปตายไหนอ่ะ
ดึก ตื่นมาตื่นมา
มันไปตายที่ไหนกันหมดเลย
ไปตรงนั้น
เอาแล้วตัวไปไหนหมดวะ
พี่หกแปดมิกกี้ไงใจอ่าใครล่ะ
ติ้งรถหาดีกว่า
พูดรอ
โอเคโอเค ใกล้ใกล้จบแล้วพี่ พี่ชื่อเอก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 กรุงอะไรใช่ไหมเอกกรุงใช่ไหม เอกกรุงใช่ไหมเอกกรุง
ตอนนี้หนูไม่ซิ่งรถหนูกลัวต้องหาที่มาพูด
พี่หกแปดมิกกี้ไงใจอ่าใครล่ะ
Killing spree.
พูดกรุงเอกชัย
อ๋อกรุงเอกชัยโอเคโอเค เดี๋ยวผมรอทุกผิดคนอีก กรุงเอกชัยนะได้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 
ขอยิงบ้าง
ยิงเลยพี่หนมยิงกันยิงมันพี่หนมอุ้ยผมยิงหัวแตกไปแล้วพี่หนมอดแล้ว
หมดไป
ผมยิงมันหัวแตกไปแล้ว
เรียกน้องก็ได้เพราะว่าหนูอายุสิบเอง
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
อะ พี่หนมหกสิบปีแล้วเหรอโอ
สิบ้ สิบขวบสิบขวบพี่สิบขวบ
อ๋อนึกว่าหกสิบปี
สิบ หกสิบปีมาจากไหนวะ
ที่พี่หนมบอกหกสิบปีไม่ใช่เหรอ
สิบขวบ
อ๋อ
ปีนี้เพิ่งจะสิบขวบ
ปีปีหน้าจะหกสิบแล้วโอเคพี่หนม
โอ้ โอ้โหกสิบปีแต่เสียงเด็ก
เฮ้ยมีแต่เสียงเด็กใช่
อ่ะพี่คิดว่าหนูเกิดเดือนอะไร ไปให้ว่าสิบ
พี่หนมต้องเกิดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาแน่เลย
สิบ สิบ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 
ใช่ไหม
ไม่ใช่
สามสิบเอ็ดธันวา
สิบ
เชื่อผมไปถามแม่ดู
สิบอะพี่พี่ฟังปะเนี่ย
ไปถามไปถามแม่พี่หนมดูดิพี่หนมเกิดสามสิบเอ็ดธันวา
สิบใบให้ว่าสิบมีเลข
ไม่ไม่ไม่ใช่สิพี่หนุ่มเกิดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาจริง
โอ้
จริงผมไปสืบมาแล้วพี่หนุ่มลองไปถามแม่ดูพี่หนุ่มเกิดวันที่สามสิบเอ็ดธันวา
พี่อินทรอฟพูดห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สามสิบอะไรล่ะ
เมื่อวานโดนแบน
วันที่สิบ
ใช่เมื่อวานโดนแบนพี่โจ
สิบแต่ให้ทายว่า
ยังเล่นทายไม่ทันเสร็จเลย
เดือนอะไร ไม่ใช่สามสิบโอ้จะบ้า
สามสิบเอ็ดธันวา
ไม่ใช่สามสิบโอ้ย
สามสิบเอ็ดไม่ใช่สามสิบสามสิบเอ็ดธันวา
เออ ใครบอกสามสิบจะตก
ไม่ใช่สามสิบสามสิบเอ็ด
ระวังด้วย
เอ๊ะมันไปไหนหมดอ่ะเหลือสองตัวอยู่ไหนวะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หนูจะไปกับคนไม่ใช่แมวอ้วน
มันไปไหนสองตัวไม่เห็นมีเลยสองตัวเพื่อน
อู้เลือดคือเป็นไปเยอะแท้พี่แมวอ้วนระวังพี่
ไม่อยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่พี่นัทมาช่วยหน่อยหน่อยทีพี่นัทตึงอ่ะ
โอเคกำลังไปสองตัวสุดท้ายอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฉีด
แบบอ้วนเอากายแบบอ้วนกำลังไปอยู่ไหน
ตึงขนาดนั้นอุ้ยพี่แมวอ้วน
โคตรเจ็บมันโคตรเจ็บมันโคตรเจ็บพี่แม่อ้วนโคตรเจ็บอ้าวเนี่ยอ้วนล่วงไปแล้วมันเจ็บมากนะน่ะ
สิบสิบพี่คิดว่าสิบสิบเดือนอะไร
สามสิบเอ็ดธันวาเชื่อผม
โอ้ยสิบสิบอะสิบเลขหนึ่งกับศูนย์อะโอ้ยใครก็ได้ช่วยบอกพี่เขาดีว่าคำว่าสิบมันบอกใครก็ได้ช่วยหนูที
ใช่ไม่ใช่พี่น่าเกิดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาแน่นอนผมจำได้
สิไม่ใช่ใบให้ว่ามีทอเอ้ยไม่ใช่ใบให้ว่ามีหอหีบขึ้นต้น เลยลงท้ายสิ สิง ขึ้นต้นคำว่าสิงอะใบให้ ใบให้ว่า ขึ้นต้นคำว่าสิง สิงหา
อ้าวมันตายแล้วเหรอ ผมว่าชุบเพื่อนแล้วจะกลับมายิงสักหน่อย
อือฮึ หนูได้แค่หก
สวัสดีครับพี่วีนั่น มามาพี่กรุงมา